สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบธาตุและวิธีผสมธาตุกันนะคะ โดยตัวของธาตุนั้นจะมีทั้งหมดเจ็ดธาตุด้วยกัน ก็คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไฟฟ้า พืช และน้ำแข็งนะคะ ตัวของธาตุดินนั้นหากโจมตีใส่ศัตรูที่มีสัญลักษณ์ธาตุอื่นๆอยู่ อย่างเช่นธาตุน้ำ เวลาที่โจมตีธาตุหินใส่จะทำให้เกิดผลึกขึ้น ตัวของผลึกธาตุหากเราไปเก็บก็จะได้เป็นโล่ป้องกันของธาตุนั้นๆมา ทำให้เราสามารถป้องกันธาตุนั้นๆได้ในระยะหนึ่งนะคะ ธาตุน้ำ เมื่อโจมตีออกไปจะทำให้โดน damage ธาตุน้ำ และจะทำให้ศัตรูเนี้ยติดธาตุน้ำหรือเป็นสถานะเปียกไปด้วย ธาตุลม ตัวของธาตุลมนะคะ จะไม่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดธาตุนี้ แต่ว่าจะเป็นการสร้าง damage กระจายให้กับธาตุอื่นๆแทน ธาตุไฟ เมื่อโจมตีจะทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุไฟและสถานะไฟไหม้ ธาตุไฟฟ้า เมื่อโจมตีจะทำให้ศัตรูติดธาตุไฟฟ้า และสถานะไฟฟ้าบนหัว หากโจมตีใส่พื้นที่ที่เป็นน้ำ จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าสร้าง damage ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ต่อไปเป็นธาตุพืช ตัวของธาตุพืชนะคะ ในตอนนี้ยังไม่มีตัวละครไหนที่มีธาตุพืชนี้ปรากฏ แต่ว่าจะมีให้เห็นตรงส่วนของศัตรูที่เป็นพวกสไลด์พืช ที่จะเจอได้ตามในทุ่งหญ้ากว้างนะคะ และสุดท้ายธาตุน้ำแข็ง ตัวของธาตุน้ำแข็งนะคะ เมื่อโจมตีจะทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุน้ำแข็งด้วย นอกเหนือจากจะทำให้ศัตรูนั้นโดนโจมตีติดธาตุน้ำแข็ง จะทำให้ตัวศัตรูเคลื่อนที่ได้ช้าลงอีกด้วย ต่อไปเราจะมาพูดถึงการผสมธาตุกัน ในการผสมธาตุแต่ละอย่างนั้นจะทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุขึ้นแต่ละแบบไม่เหมือนกัน ซึ่งวิธีการผสมธาตุแต่ละแบบมีดังนี้ ธาตุลมบวกกับธาตุอื่นๆ ตัวของธาตุลมนะคะ จะสร้าง damage กระจายให้กับธาตุอื่นๆ ทำให้อยู่ได้นานขึ้น และทำให้เกิด damage จากธาตุลมและธาตุอื่นผสมไปด้วยอย่างต่อเนื่อง ธาตุน้ำผสมธาตุไฟ สองธาตุนี้เมื่อผสมกันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาระเหย จะสร้าง damage เป็นธาตุไฟหรือธาตุน้ำเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง ต่อไปเป็นธาตุน้ำผสมกับธาตุน้ำแข็ง หากสองธาตุนี้มาเจอกันจะเกิดปฏิกิริยาแช่แข็ง ทำให้ศัตรูโดน damage ธาตุน้ำแข็งและถูกแช่แข็งเป็นระยะเวลาหนึ่ง ธาตุน้ำบวกธาตุไฟฟ้า จะทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า ซึ่งศัตรูที่อยู่ใกล้กันจะถูกช็อตไฟฟ้าแบบชิ่งลูกโซ่ และทำ damage ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ต่อไปธาตุไฟกับไฟฟ้า หากสองธาตุนี้มาเจอกันจะเกิดปฏิกิริยา overload จะทำให้เกิดการระเบิดกระจายอย่างรุนแรงรอบตัวเลยทีเดียว ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งจะทำให้เกิดปฏิกิริยาละลาย ทำให้โดน damage ธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นหนึ่งครั้ง ธาตุไฟบวกธาตุพืช จะเกิดปฏิกิริยาเผาไหม้ ทำให้ศัตรูที่ถูกเผาด้วย damage ธาตุไฟอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายธาตุน้ำแข็งบวกธาตุไฟฟ้า จะเกิดปฏิกิริยานำไฟฟ้า เป็นการระเบิดสร้าง damage รอบตัวในระยะทั้งหมด และลดพลังป้องกันของศัตรูลงอย่างมาก ส่วนตัวของธาตุดินนั้นจะไม่สามารถผสมธาตุกับธาตุอื่นได้ ทำได้เพียงสร้างผนึกอย่างเดียวเท่านั้น นอกจากธาตุปกติแล้วยังมีสถานะธาตุแบบพิเศษอีกด้วย ซึ่งตัวสถานะธาตุเหล่านี้จะเจอได้จากใน Spiral Abyss และ Abyssal Domain เท่านั้น ซึ่งอาจจะเกิดจากศัตรูหรือวัตถุบางอย่างที่มีออร่าทำให้ส่งผลต่อตัวละครและเพื่อนๆของเราที่อยู่ในทีม โดยตัวของออร่าแต่ละแบบนั้นจะให้ผลดังนี้ หนึ่ง น้ำแข็ง จะเพิ่มอัตราการใช้ค่า stamina มากขึ้น สอง ไฟฟ้า ลดการได้รับอนุธาตุ ทำให้ใช้ท่าไม้ตายได้ยากขึ้น สาม ธาตุน้ำ จะเพิ่มระยะการ cooldown ของ skill สี่ ธาตุไฟ ทำ damage ธาตุไฟรุนแรงกว่าการเผาไหม้แบบปกติทั่วไป และเรื่องสุดท้าย การสอดประสาทของธาตุ ในส่วนนี้จะมีผลกับในปาร์ตี้ของเพื่อนๆทุกคน ซึ่งถ้าหากว่ามีธาตุตรงตามเงื่อนไข จะทำให้ได้รับสถานะพิเศษนั้นมา และยังมีผลในโหมด co-op ที่เพื่อนๆเล่นกันอีกด้วย โดยเงื่อนไขที่จะได้รับโบนัสธาตุมีดังนี้ หากมีสี่ธาตุไม่ซ้ำกัน จะได้พลังป้องกันธาตุเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากมีตัวละครธาตุลมสองตัว การใช้ค่า stamina จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดระยะเวลาการ cooldown ของ skill ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีตัวละครธาตุไฟฟ้า สอง ตัว ลดระยะเวลาจากสถานะของธาตุน้ำลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากมีการผสมธาตุนำไฟฟ้า Overload ชาร์จไฟฟ้า จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับผลึกธาตุไฟฟ้า ต่อไปมีธาตุน้ำในทีม สอง ตัว จะลดระยะเวลาสถานะของธาตุไฟลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับการรักษาจะมีผลมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครธาตุไฟ สอง ตัว ลดระยะเวลาจากสถานะของธาตุน้ำแข็งลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมีธาตุน้ำแข็ง สอง ตัวขึ้นไป จะลดระยะเวลาของสถานะธาตุไฟฟ้าลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโอกาสติดคีต่อศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็ง หรือธาตุน้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมีตัวละครธาตุดิน สอง ตัว จะเพิ่มการต้านทานการขัดจังหวะ และหากมีโล่ป้องกันจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ